ธานของกลุ่มชมรมรักกุยบุรีเชิญครับสมาชิกอยู่ตรงไหนฮะ เรียนเชิญเลยนะครับให้ท่านสจตี๋ของเราเป็นประธานของนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีวันหนึ่งที่พวกเราทุกคนได้มาพบปะกันได้มาสนุกสนานกันหลาย ๆ ท่านก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัด ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่พวกเราได้มาพบกันในวันนี้นะครับ
เชิญเชิญสจทั้งหมดนะครับ เป็นคำสั่งท่านรองนายก <laughs> เชิญนะครับท่านสจทั้งหมดครับ
<laughs> นะพ่อแม่พี่น้องนะครับรอสักครู่ นะครับ หลังวันที่สิบแปดค่อยว่ากันนะครับ ว่าจะเอายังไง นะ นะยินดีนะวันนี้เรามาแสดงความยินดีกับเฮียตีครับที่เกิดครบรอบหกสิบ ห้าปีนะครับขอให้เฮียตีมีความสุขสดชื่นสมหวัง จงเป็นของเฮียตีและครอบครัวของสอจิ๋มด้วยนะครับและครอบครัวตลอดไปนะครับกับขอบพระคุณมากครับ ขออย่าเจ็บอย่าจนและอย่าไข้ ขอให้เฮียตีและซอจิ๋มและครอบครัวจงโชคดีตลอดไป จากหัวใจคนซื่อชื่อมนตรีครับ
ท่านสจและก็ครอบครัว มีความสุขความเจริญ
ก่อนและสิ่งแวดล้อมครับขอเสียงปรบมือครับให้
ท่าน หมาย แดงโชติพี่ชายที่เคารพรักของผมนะครับ จังหวัดประจวบของเราเนี่ยต้องเป็นหนึ่งเดียว นั้นวันนี้เนี่ยผมถือว่าเฮตีเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมใจของพวกเราทั้งหมดสำหรับผมนะครับผมเรียนแค่ว่าผมมาขึ้นเวทีวันนี้เนี่ยผมมีแต่อดีตทั้งหมดเลย ผมเป็นอดีต รัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เป็นอดีตเลขาพรรคประชาธิปัตย์เป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ผมเรียนนะครับว่าผมจะมากำหนด อนาคตงานเฮียตีวันนี้นะครับ นะครับทุกอย่างที่ผ่านมาคืออดีตทั้งหมด ผมมาด้วยความรักด้วยความเคารพ ผมว่าเกือบสามสิบปีที่เราทำงานด้วยกันนะด้วยความเป็นพี่เป็นน้อง และผมคิดว่า ผมคิดผมเองเป็นคนประจวบคีรีขันธ์โดยกำเนิดเกิดที่ประจวบ ผมรักปกป้อง ทุกอย่างที่เป็นประจวบคีรีขันธ์ทั้งหมด เหมือนกับพี่ตีเหมือนกับท่านรองนายก
ให้โชคดีสุขขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้ง
ของเรานะครับคุณประสานอุหาสุทธิยนนท์นะครับมีเดเจซี่แม่ให้หกลาย
ไม่เกรงยางเอาดาวก็ยัง จักรยานพัดผ่านทุ่งนา เด็กสาวกอดพี่บ่าวทุ่งลิง ลงเรือน้องสันรารี สองมือน้องยิง ว่าปักใจมันขาดตรงนี้สิ เนื้อน้องนิ่มนิ่มยุงรุมไตตอง พี่ชายมองน้องสาว เห็นเนื้อก้าวก้าว เรานั้นก้าวไม่กล้ามัน ความไม่เกรงยางไม่ล้นจากกยาน